ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่น่าใช้อีกหนึ่งคันมานำเสนอนะคะ จากเดิมราคาเป็นล้านวันนี้ให้เพื่อนๆนะคะ พิเศษเพียง 269,000 บาทสำหรับคันนี้ Honda Civic FB Hybrid Navi นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc ทำงานสลับกันกับ Hybrid นะคะ ได้รถปี 2014 รถในตำนานสวยๆ ทุกคนคะ ขับดีมากนะคะ เจ้าของเดิมนะ มาจอดไว้ให้เรา เทิร์นคันใหม่ไปแล้วนะจ๊ะ เนื่องจากครอบครัวใหญ่ขึ้น นั่งกันไม่พอแล้ว วันนี้นะคะเลยเป็นโอกาสให้เพื่อนๆกันนะคะสำหรับออกรถกับพลอยนะคะ 999 บาทจบทุกอย่างพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ Civic FB Hybrid Navi รถปี 2014 กระจังหน้า H Chromium พร้อมกับลายเส้นสีฟ้า เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของ Hybrid นะคะ และที่ตาไฟด้วยนะคะ พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วยนะ เพื่อนๆคะคันนี้รายได้หมื่นต้นๆ ออกรถคนเดียวได้เลยนะ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,100 บาทเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อเดิมสวยๆเลยค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆมิชลินขอบ 15 ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ปลายกระจกแบบนี้มาให้ มือจับโครเมียม กันสาด Used for Civic นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านนี้เลยดีกว่า นี่เลยจ้ะนะคะ เป็น Civic ตัว Hybrid เลยนะคะ Civic FB ในตำนานนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะว่าจะจุของได้เยอะขนาดไหนนี้เลยนะคะ แตะปุ่มยางเบาๆดันขึ้นได้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างกำลังดีนะคะ พร้อมแผ่นรองยางตรงรุ่นนะคะ แบบนี้มาให้ นี่คือรถบ้านเดิมๆอีกหนึ่งคันนะคะที่นำเสนอให้เพื่อนๆกัน เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมนะคะ นี่คือโลโก้ Front Hybrid ด้านหลังมาให้ด้วยจ้ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่า ภายในนะคะได้ชุดเบาะหนังนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ได้เบาะหนังแบบนี้ นี่จ้ะนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วมาให้นะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพดานก็สะอาดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะที่ภายในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ ได้ชุดเบาะสวยๆแบบนี้ แอร์แบ็กด้านข้างมาให้นะคะ บรรยากาศภายในคือดีงามมากๆนะคะ ให้ดูกันแบบมุมกว้างนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปกันนะคะ คันนี้นะคะกุญแจเขาก็เป็นกุญแจ Smart Keyless แล้วนะคะทุกคนค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ปรับกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะคะ ช่องแอร์นะคะ มีคู่ของคนขับนะคะ และคู่ของที่นั่งด้านข้าง ได้พวงมาลัยเดิมๆเลยนะทุกคนค่ะ ดูสิ จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ Cruise Control อยู่นี่นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายได้นะคะ นี่คือเรือนไมล์สวยๆมาให้ทุกคนค่ะ รถปี 2014 ไมล์วิ่งไป 171,947 เท่านั้นค่ะ จอตรงกลางนะคะ เป็นจอทัชสกรีนเข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบ มีระบบนำทางแผนที่ให้ด้วย ช่องเสียบแผ่น CD มีให้เข้าเชื่อมต่อ DVD Bluetooth นะคะ WMA MP3 แล้วก็ Display ได้เลยค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะ มีตัวเลขดิจิตอลที่สามารถปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องมองหลังกันนะคะ กล้องมองหลังคมชัดนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตาค่ะ กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้านะคะ ติดไว้ให้แล้วค่ะ ด้านบนนะคะนี่ไฟส่องสว่างให้ ม่านบังแดดนะคะ มีกระจกในตัวด้วยนะคะคันนี้รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ เดี๋ยวเราจะติดภาษีพรบไว้ให้เพื่อนๆด้วย ในส่วนของเกียร์นะคะ ได้เกียร์ออโต้นะทุกคนคะมีที่วางแก้วแบบนี้สวยๆมาให้ รถสวยมากๆเลยเป็นยังไงถูกใจไหมคะ ถ้าได้แบบนี้แล้วนะคะ ได้ขับสบายๆด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะคะ 1,500 ซีซี นะคะ ก็สลับกันกับไฮบริดเนาะ ได้รถทั้งแรงทั้งประหยัดแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะ คันนี้พิเศษอยู่ที่ 269 เท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,100 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ รีบมาจัดเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ